ต้องทำทีละ
อ่า
ทำทีละสี
ทำทีละสี ก็อ๋ออันนี้สีอะไรอ๋อนี่สีขาวก่อน
แต่ว่าเวลากวนมันกวนแป๊บเดียว ไอ้ที่คั่วงาไว้ต้องล้างก่อนไหมคะ ไม่ล้าง ไม่เป็นไร
อ่า
งาไม่สกปรก
อืม
อ๋อ
เป็นแป้งแบบน้ำแบบนี้แล้วก็เอาไป กวนในหม้อ
แป้งเปียก
อืม
อ่า
จ๊ะจบข่าว
อืม
ไม่กล้าหาหมอเลย
เลยค่ะ เมื่อก่อนนะแต้วพี่อะพอวันเกิดเนี่ยนะพี่จะชอบกินมากเลยเค้กของ เอส แอนด์ พี เนี่ยอู้จะแบบชอบเดี๋ยวนี้ไม่มองเลยเมื่อวันเมื่อวันเสาร์พี่ไปอ่ะบ้านที่ที่วันเกิดพี่เขาอ่ะพี่ไม่มองเค้ก
อืม
กินบ่อยมันไม่ไหวไง
กินเลย ร้อนอย่าง
อืมตา ไปเลย จานใช้ตะกร้อมือเปล่าหรือว่าใช้ทัพพีทอ๋อ
ใช่
มีแล้วมีแล้วพี่
เนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียว
อืมจะสุกเลยอ่ะ
มันแป๊บเดียว
เร็วมาก
โอ้
ใครจะกวน
อาจารย์นั่นแหละ <laughs> ปล่อยมือ
ลองลองก็ได้ค่ะ
ปล่อยมือไม่ได้เลย
ต้องกวนตลอดนะ
อ้าวต้องรีบเออต้อง
ห้ามพริบตา
เหรอคะ
ที่ต้องผึ่งตาไว้ตลอด
ต้องให้รีบเลยอ่า
ห้ามหลับตา
กวนจนกว่ามันจะเริ่ม
ลังถึงอยู่ตรงนั้นนะคุณต้นลังถึงอยู่ที่ที่อ่างล้างจานน่ะ
ต้องให้ทั่วด้วยใช่ไหมคะ
ต้องกวนแรงๆเลย เดี๋ยวมันเป็นก้อน
ต้องเอาที่เป็นก้อนลงมาด้วยป่ะคะ
ด้วยเลยด้วยเลยหมดบีไปเออนั่นแหละต้องให้ไวมือเร็วๆเลย
บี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 
เอาเหรอ
เออมือเร็วๆนานไฟแรงไปปะวะ
หกร้อยเองนะ
ร้อย
<laughs> อ๋อเหรอหกร้อยอ่ะ
สองร้อยละ
ต้องคำนึงถึงทิศทางไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอก
กวนให้มันเข้ากัน
โอ้ต้นแบกแหวกตรงกลางอ่ะให้ไอ้น้ำมันขึ้นแล้วเอาผ้าปิดไว้ เออเนี่ยมันต้องเร็วนะมันเหมือนแป้งเปียกเลยว่ะ
อืม ก็เดี๋ยวพอมันแห้งก็ปั้นได้ไง
เออ
กลิ่นแป้ง
อันนี้ห้ามพลาดเลยอ่ะต้องถ่ายวิดีโอไม่งั้นจะจำไม่ได้
ไปแล้วไปแล้ว
ปวดนิ้ว
เครียดเลย
อ่า มันเหนียวเริ่มเหนียวแล้วเนี่ย อืม นะพี่ติ๋วแรงเยอะ
ไม่ใช่แรงเยอะแต่มันต้องไอ้นี่ไง
ประสบการณ์ประสบการณ์
เออ มันเริ่มเหนียวแล้วมันข้นแล้ว
กวนไปบี้ไปอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ อืม
จานมะพร้าวนึ่งกี่นาทีคะ อ๋อห้านาที ดูเวลาเนี่ยเลขห้า
จนกว่ามันจะไม่ติดกระทะ
อ๋อนึ่งไปแล้ว
ไอ้
โดนเหรอ
เปล่า แมลงอะไรว่ามันคันหัวโหนก
หึ ตรงไหนที่หัวโหนก
มันมาเกาะหัวโหนกตรงนี้
อ๋อ
<laughs> มัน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 คานหน้าผาก ผมเป้งเปียกเลยอ่ะ จานแล้วมันจะใสไหมอาจารย์ อ๋อนี่ไงเริ่มใสแล้ว
ยังไม่ได้เลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเริ่มใสแล้วร่อนแล้วเนี่ย
ไฟไม่ทัน
เออ
เอาเร่งไหม
ฮะ อืมโอ้ย ไอ้มดนี่ พี่เตียวพี่เตียวเลยนอกเตา
ออกนอกเตา คนได้คนให้ละลายหมด
ได้ เพราะมันเป็นจับก้อนกัน ใช่
เต็มปั้น
ใช้แป้งนวลด้วยนะแป้งมันเอาแป้งมันมาลง
จานถ้าเราเคี่ยวเนี่ยนะถ้ามันไม่สุกนี่มันมันจะเป็นยังไงอ่ะ
แป้งไม่สุกเหรอ
โอ้มันจะปั้นได้ไหมมันเละ
เราไม่ต้องต้มใช่ไหมอาจารย์
ต้ม
ต้องต้องต้องไปต้มไม่ลอยไงมันก็สุกอยู่ดีอ่ะ
ต้ม อืม
อืม พอลอยแล้วเราก็ตักขึ้น
คือให้ให้มันสุก ตั้งแต่ตรงนี้ดีกว่า
เออเดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวพลาสติกมันเสียโอ้เป็นกลมๆแล้ว
อุ้ยลูกแม่
โอ้ยตาย
ลูกแม่ลูกพ่อ
ลูกแม่ลูกพ่อเลยอะ อันนี้ร่อนแล้วถือว่าโอเคแล้ว